เมื่อปลายทศวรรษ 1950 โลกกำลังตื่นตัวไปกับรถแห่งโลกอนาคต หลายบริษัทพยายามคิดค้นพาหนะใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนให้ก้าวล้ำไปกว่ารถยนต์แบบเดิม หนึ่งในโครงการที่เป็นดาวเด่นน่าจับตามองเป็นพิเศษก็คือ Curtiss-Wright Model 2500 Air Car นี่คือพาหนะที่เคลื่อนที่ได้ด้วยพลังลม ให้ตัวรถลอยตัวเหนือพื้นโดยไม่ต้องใช้ล้อ ถ้าพูดกันตามตรง มันก็คือ hovercraft นั่นเอง เพียงแต่ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่มีคนรู้จัก เดิมที Curtiss-Wright มีชื่อเสียงจากการผลิตเครื่องบิน แต่เริ่มอยากหันมาทดลองสร้างรถทั่วไป ที่สามารถวิ่งไปได้ทุกที่ พวกเขาจึงเริ่มออกแบบมันขึ้นมา โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยพลังลมที่อัดผ่านลงมาอย่างด้านล่าง จึงได้ติดตั้งเครื่องยนต์ Lycoming 180 แรงม้าจำนวน 2 เครื่อง ทำหน้าที่หมุนพัดลมเพื่อสร้างแรงยก ทำให้รถลอยอยู่เหนือพื้น และทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การควบคุมก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ ตรงฝั่งคนขับจะมีทั้งพวงมาลัย และคันเร่งแบบดึงขึ้นดันลงเหมือนเครื่องบิน ขณะที่การเลี้ยวและการหยุดใช้การควบคุมบานเกล็ดที่ติดไว้กับตัวใบพัด เพื่อเปลี่ยนทิศทางลมให้รถไปในทิศทางที่ต้องการ